วัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำวิดีโอเรื่อง
ให้ดูเรื่อง
คนโชคดี
วันที่ดี
vs คนโชคร้าย
ได้
ดูนะคะว่าเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไง
และเราก็
ไปชมกันเลยไหม
มีคำถามด้วย
แล้วเราเนี่ยจะมีคำถามท้ายคลิปนะคะ ไปชมกันเลย
คนโชคดี ให้คน
คนโชคดี คนโชคดีหาเงิน
นี้มาเป็นปึกหนึ่งเลยอ่ะขอสมัครงาน สมัคร อ่ะเดี๋ยวเจ๊โอนบัญชีให้นะ ทำเป็นออนไลน์นะ เดี๋ยวเจ๊โอนให้10 ล้านนะ คนโช
คนโชคร้าย
คร้าย
ทำงานดีกว่า วันนี้จะหาพนักงานสักหน่อยดูซิมีใครจะมารับงานบ้างฮะ คนที่ทำอยู่แล้ว cancel หมดเลยโหยหมดกัน คนโชคดี ทำการบ้านส่งครู
บ้านเรารวยเกิน ครูคะส่งการบ้าน
ได้จ้านักเรียนไหนดูซิ ถูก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 หมดเลยจ้าเก่งมาก คนโชคร้าย ทำการบ้านดีกว่าวันนี้อ่านหนังสือมาทั้งวัน ต้องรีบทำการบ้านไปส่งครู เสร็จแล้วเอาไปส่งครูดีกว่าครูคะส่งการบ้านค่ะ
โอเคนะ ผิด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 
ทำไมผิดหมดเลยอะคะหนูอ่านหนังสือมาทั้งวันเลยนะ
เอาก็เนี่ยมันโจทย์ลบไม่ใช่โจทย์บวก กลับบ้านไปเลย แล้วพรุ่งนี้อ่านหนังสือลบมาด้วย
ค่ะ
คนโชคดี ฮ่า
คนโชคดีเล่น
กลับมาจากโรง
iPad
โอ้ยเล่น iPad ดีกว่า อะไรเหรอนะคะอะไร แม่ค่ะมาเปิด iPad ให้หนูหน่อยค่ะ
ได้สิจ้าแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
ไหนดูซิ เดี๋ยวลูกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่ทำให้โอเคได้แล้วค่ะลูก
นี่ไงฉันเปิดแล้ว
คนโชคร้าย ดู iPad ดีกว่า ทำ iPad ยังไงอะแม่ค่ะทำให้หน่อย
ไม่ ฉันจะทำการฉันจะตรวจดูครูเธอว่า
โอ้ยเปิดยังไงเนี่ยเปิดไม่ได้ คนโชคดีทำการบ้านเฮ้ยไม่ใช่ คนโชคดี เล่นประทัด ไม่เจ็บหรอก
ห้าประทัดเสียงบ้านเราดังจัง คุณแม่ค่ะทำกับข้าวเสร็จยังเหรอคะ
เสร็จแล้วจ้า คนโชคร้าย ทำไมประทัดบ้านมันดังแบบนี้นะ แม่ขาทำกับข้าวเสร็จยังจ๊ะ
ยัง อีก ฮะ
คนโชคดี เล่นโทรศัพท์
โอ้ยวันนี้ครูสั่งการบ้านเยอะจัง แม่ค่ะ เล่นโทรศัพท์ดีกว่า เดี๋ยวเจ็บออกมา เดี๋ยวพอเล่น
ลูกทำไรอ่ะ อ้าวลูกเล่นโทรศัพท์เหรอ
ค่ะ
นี่คราวหลังเนี่ยถ้าจะเล่นโทรศัพท์บอกแม่ก่อนนะ คนโชคร้าย เล่นทำการบ้านมาเยอะแล้วเล่นโทรศัพท์บ้างดีกว่า
นี่ลูกเล่นโทรศัพท์อีกแล้วเหรอเมื่อกี้อะแม่รู้เลยนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะนี่หนูทำการบ้านเสร็จแล้วค่ะนี่
เมื่อกี้แม่ ฮ่านี่เป็นของวันครั้งก่อน แม่จำได้เลย
วันนั้นหนูก็ทำเสร็จแล้วนี่
ไม่ใช่หน้านี้แม่ยังไม่เห็นหนูทำเลย
ค่ะทำเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
เฮ้ยลูกฉันเนี่ย
เที่ยว คนโชคดี
โชคดี ห้าก่อนไหนแม่จะกลับ
คนโชคดีซื้อเตียง
เฮ้ยนี่เตียงอะไรเนี่ยนุ่มจัง
ซื้อเตียงดีกว่า เตียงนี้ดีกว่า
เตียงนี้ซื้อดีกว่านุ่มด้วยแถมยังมีตุ๊กตาเยอะด้วย
แล้วน้องพี่ว่า อันนี้กี่บาทคะเตียงนี้กี่บาท
เตียงนี้กี่บาทคะแม่
ก็แค่ไม่กี่บาทเองจ่ายแค่100 บาทแต่ตอนนี้เขาลดตังค์ให้เป็น1 บาท
เยอะ เยอะเลยค่ะ
คนโชคร้าย นี่เตียงนี้นุ่มจัง แม่จ๋าเตียงนี้เท่าไหร่หรอจ๊ะ
1,000จ้ะลูก
เอาแล้วเขามีรถไหมล่ะจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
โอ้งั้นไม่ซื้อดีกว่าไปซื้อเตียงแข็งๆดีกว่า แล้วเตียงนี้ล่ะคะคุณแม่
อันละ200,000ลูก
ทำไมมันแพงกว่านี้อีกล่ะคะ
อ๋อพอดีว่าเขานี่โปรโมชั่นอันนั้นมีโปรโมชั่นเหลือแค่
งั้นหนูไม่ซื้อก็ได้ค่ะหนูนอนพื้นก็ได้
หนึ่ง
ชุบโอเคค่ะก็ได้จบไปแล้วนะคะกับการเล่นคน
ค่ะ นั่น คนโชคดี
โชคดี vs คนโชคร้ายนะคะ
นะคะ
ก็มาถึงคำถามแล้วนะคะคำถามก็คือ คนโชคร้ายตอนที่2คำถามที่2คืออะไร แล้วคนโชคดีคำถามที่3คืออะไรคะตอบกันมาใต้คอมเมนต์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ